BUS ตบปาก On That Day พร้อมสู้ได้กับเขาเดี่ยวเหงาบนเครื่อง เมอ๋อง ไลแคน
เอาจริงๆนะ
ครับ
จะไม่ให้ยอดโหวตถล่มทลายได้อย่างไร
อืม
นี่คือสุดยอดวงทั้ง5วงเลยนะครับผม และรางวัล Best Music of the Year ประเภท Male Group ได้แก่ Because of You I Shine BUS ครับ เรียนเชิญครับบนเวทีเลยนะครับ เป็นหนึ่งวงที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการทีป๊อปของเราอย่างมากนะครับพี่อ๋อง
ใช่แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าน้องๆเองแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถกันมากๆเลยนะครับแล้วกว่าจะได้มาเดบิวต์เนี่ยโอ้โหหนทางเนี่ยเราเห็นมาตลอดว่าแต่ละคนมีพัฒนาการมากๆเลยนะครับ
ได้ครับ เรียนเชิญเลยครับ Best Music of the Year สาขา Male Group BUS ครับ
เชิญกล่าวความรู้สึกเลยครับเด็กๆครับ
กล่าวความรู้สึกหน่อยครับน้องๆครับ
ขออนุญาตเปิดไมค์ให้น้องด้วยนะครับ เปิดยังครับถ้ายังไม่เปิดอ๋องจะเสียสละไมค์ของอ๋องเอง เปิดยัง ยัง นี่ไม่ได้ส่วนตัวหรืออะไรนะครับแต่น้องเขาต้องพูดครับ เชิญครับ
BEUS ครับ รางวัลนี้ไม่ใช่แค่ของพวกเรา BUS นะครับ คือของ พวกเรากันเองแหละ BUS และ BEUS ขอบคุณมากครับ คือพอ พวกเราเห็นพวก you โหวตกันแบบเต็มที่มากๆ energy ในห้องซ้อม BUS ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เฮ้ย BUS เอาเว้ย สู้เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันใช่ไหมฮะ ครับผม คืออยากจะบอกว่าพวกเราก็จะตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดครับ ให้คู่ควรกับรางวัลที่ BUS มอบให้พวกเราครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณทาง TOTY มากๆครับ มันเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาเป็นนอมินีกับพี่ๆ Atlas Proxy Perses แล้วก็ LYKN ครับ เพราะว่าผลงานของพี่ๆพวก you แหละ ก็เป็นแบบว่า inspiration ให้กับพวกเราทุกคนมากๆครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง BUS ครับ แล้วก็รักนะจุ๊บๆขอบคุณมากครับ
ปรบมือดังๆครับนี่คือ BUS ครับ ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับ ความตั้งใจของศิลปินทุกคนนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นแฟนๆถึงได้รักพวกเขานะครับผม
ใช่ค่ะ